สรุปกิจกรรมสำคัญประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พกฉ ได้ขับเคลื่อนภารกิจสำคัญในทุกมิติทั้งด้านการเผยแพร่พระเกียรติคุณกษัตริย์เกษตร การสืบสานพระราชปณิธาน การจัดกิจกรรมเรียนรู้ และการสร้างความร่วมมือกับเครือข่าย เพื่อประโยชน์ของสังคมไทยอย่างยั่งยืน วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พกฉ จัดงานวันเด็กแห่งชาติ เมล็ดพันธุ์ของพระราชา เปิดพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ และปลูกฝังคุณค่าการพึ่งพาตนเอง ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลาย เสริมทักษะสร้างประสบการณ์ความสุขในวิถีเกษตร และการพึ่งตนเอง ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้เรียนรู้พระเกียรติคุณ และพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทยด้านการเกษตร ซึ่งได้รับเกียรติจากนายวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน โดยมีผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาร่วมส่งความสุขให้กับเด็กๆ ตลอดทั้งวันของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติเมล็ดพันธุ์ของพระราชา มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน รายละเอียดดังนี้ แบ่งเป็นเด็กและเยาวชนร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง และผู้ปกครองหรือครูร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าเก้า ซึ่งร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่แปด มาจากครอบครัวนอกภาคการเกษตร โดยกิจกรรมที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ รับของขวัญและรางวัลร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่งสาม ทั้งนี้ภาพรวมความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ยืนยันว่าจะกลับมาร่วมงานอีกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็พาวันนี้เป็นวันเด็กนะคะ พาน้องมาเป็นน้องทัพทีมอยู่ป สาม ค่ะ แล้วก็น้องลูกพีชอยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ เคยมาหลายครั้งค่ะ มาทั้งออกกำลังกาย แล้วก็มางานนิทรรศการต่างๆค่ะอ่าเป็นปีที่สองค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ แล้วก็ได้มีหลาย ๆ กิจกรรมที่ให้เด็กได้แสดงความสามารถ แล้วก็ได้เล่นเกมได้ของรางวัลด้วยก็คือเด็ก ๆ มีความสุขมากค่ะ
สนุกค่ะ
สนุกนะคะ
สนุกค่ะ
ถามว่าพิพิธภัณฑ์ก็คือทำดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ส่งเสริมอะค่ะ ก็ถ้าจะเรื่องของการปรับปรุงอะค่ะ ก็อยากจะเรื่องของความอ่าบริการในเรื่องของความสะอาดถังขยะที่มีต้องเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตอนนี้คือหาจุดทิ้งขยะยากค่ะ
ผมชื่อเจมินครับ อายุแปดขวบ
หนูชื่อเหมยเจินค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ
รู้สึกสนุกมากเลยครับ ได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง มีความสุขมากครับ
ครั้งที่สองหรือไม่ก็สามแล้วค่ะ รู้สึกสนุกมากค่ะ ฐานเป็นฐานเป็นลวดที่ห้ามโดนค่ะ
ชอบ ฐานเนี้ยค่ะฐานลวดอะมาอยากมานะคะ
มาค่ะ
สนุกมากครับ ขอให้มากันนะครับ มีความสุขมากเลยครับ มีหลายฐานมาที่นี่ก็มาเลือกกันมามาเล่นกันได้ครับ
พกฉ เดินหน้าขับเคลื่อนภารกิจสู่สังคมอย่างต่อเนื่อง ได้แก่การเปิดศูนย์เรียนรู้เครือข่ายแห่งใหม่ การถ่ายทอดองค์ความรู้ตามศาสตร์พระราชาในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงการส่งเสริม และยกระดับการเรียนรู้นวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะให้แก่เครือข่ายพิพิธภัณฑ์
กลับมาอยู่บ้านตั้งใจจะมาสืบต่อของแม่ให้มันไปได้ไกลที่สุดมองว่าจะยึดเป็นอาชีพหลักของตัวเอง เอาของแม่ไปจำหน่ายเป็นประจำคือที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติดีใจมาก ที่ที่นี่ให้โอกาสก็คือโตมากับพิพิธภัณฑ์ประทับใจทุกครั้ง ลูกค้าประจำจากที่นั่นเหมือนสถานที่เขาคัดคนดีๆ มาให้เรา ทุกครั้งที่หนูไปขายของตรงนั้นไม่ซีเรียสอะไรเลย ยอดขายได้ไม่ได้แต่ฉันภูมิใจนำเสนอสินค้าแล้วทุกคนที่เป็นร้านค้าก็จะเป็นประมาณนี้ ยอดขายที่หนูเริ่มต้นทำคนเดียวอยู่แสนขึ้นเลยหนูก็ดีใจค่ะ แล้วก็พอได้ออเดอร์กลับมาหนูก็เห็นเลยว่ามันเริ่มจ้างงานได้ดีขึ้น เยอะขึ้นพยายามดึงคนในชุมชนให้มาทำได้มากที่สุด
ให้การต้อนรับสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน การขับเคลื่อนภารกิจร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กิจกรรมอื่น ๆ ทั้งหมดนี้คือผลการขับเคลื่อนภารกิจและกิจกรรมสำคัญของพกฉ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มุ่งสู่การเป็นพิพิธภัณฑ์ชั้นนำแห่งการเรียนรู้พระเกียรติคุณ และพระอัจฉริยภาพของกษัตริย์เกษตร พิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่สร้างชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สังคมไทย